ไปไหน
แต่เราได้ประสานกับ
ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ของบ้านป่าไร่
อ๋อบ้าน
บ้านป่าไร่
ฝั่งไทย ท่านที่ผมรายงานเมื่อกี้นะ
อารัน
ค่ะ
ท่านรองยก
ตอนสักกี่โมง
ถ้าบอกผมมาบอกเมื่อกี้กินข้าว
อ่า
แต่เขาสอบสวนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ท่านนายกที่บอกท่านนายกบอกว่าคนนี้เป็นบุคคลสำคัญคือได้คนนี้มาจะเชื่อมโยงหมดเลยได้
อ๋อ
มันโยงกันหมดอ่ะถ้ามันได้คนนี้มันก็จะต่อจิ๊กซอว์คนที่จับไว้แล้วเดิมมาตรงนี้แล้วตรงนี้มันก็จะไปต่อว่า
อืม
มันเกิดเพราะอะไรมันใครมามันก็โยงมั้ง
แสดงว่าจับได้แต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมคะถึงมาสอบ
เมื่อคืนนี้เขาได้ข่าวไปเขาก็ไปตามมาอยู่ที่ไหนที่ไหนกัน แล้วก็สั่งการไปที่โน่นนี่ก็ดักจับไว้ได้ เมื่อเช้าหรือไงเนี่ย แล้วก็กำลังดำเนินการส่งตัวกลับมาก็เท่านั้นเอง
ค่ะ จะเข้ามาสอบเพิ่ม
สั่งมาที่
ฮะ
เติมที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
นอนอยู่มั้ง ปะโถก็บอกจับมากำลังเข้ากรุงเทพไอ้นี่แล้ว
กินนายกจะ
เดินทางหรือเปล่าคะโอ้มันรู้ทุกอย่างเข้าส้วมไปสองทีแล้ว
กินนายกจะ
ค่ะ
กินนายกจะว่าอะไร
ผู้ต้องหาเข้าส้วมไปสองครั้งแล้ว
กินนายกจะพูดอะไรนะลืมปะกินนายกเหมือนจะพูดอะไร
อะไรนะ
เหมือนจะพูดอะไรแล้วลืมปะ
ลืมเหรอลืมบอกรักเธอ
นี่